โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมนะหลังจากที่เราได้ตัวละครใหม่กันมานะครับผมนะซึ่งนั่นก็คือตัวละครเชท่านะครับผมนะ Non Elemental เนาะตัวละครตัวล่าสุดที่มีอยู่ในเกมณตอนนี้นะครับผมนะอ่าเราก็ได้มันมาแล้วนะครับผมนะหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราสุ่ม แล้วเราได้ตัวละครมาแบบว่าสี่ดาวคือเหมือนเหมือนมันให้มาประชดนะครับผมนะแต่ก็ดีแล้วแหละที่มันให้มานะครับผมนะได้ทั้ง Alice อามายุริมานะครับผมนะเออไอตัวนั้นผมยังไม่มีเลยนะ แต่อยากได้มากนะครับผมนะแล้วก็อ่ามีเชท่าตัวใหม่เนาะแล้วก็จะมีเชท่าธาตุไฟอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะที่ได้มาเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวละครเชท่าตัวละครใหม่กันนะครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะแต่เสียดายนะครับผมนะที่ผมไม่ได้อิสคานเนาะผมก็เลยต้องเอาอิสคานตัวละครธาตุไฟสุดเก่านะครับผมนะมาใช้ก่อน แต่ สองตัวละครเนี่ยมันมีความสามารถที่แบบว่าแทบจะเหมือนกันเลยก็คือเพิ่ม stack Attack ตัวเองได้นะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปดู skill ของเชท่านก่อนดีกว่านะครับผมนะอ่าเรามาว่าถึง status ก่อนละกันเนาะอันนี้เชท่าอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับผมนะ Attack อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย ก็เป็นตัวตีกายภาพเนาะ Attack ก็ต้องนำนะครับผมนะแล้วก็เออ speed นะครับผมนะสามร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ดีไม่ได้น้อยนะครับผมนะมันอยู่กลางๆนะครับผมนะไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไปเนาะสำหรับ speed นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับผมนะสำหรับ skill Incarnate Skill เนาะ Celestial Flower นะครับผมนะจะเป็นการ Charge Attack เป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะบวก damage ของ Incarnate เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะถ้าศัตรูมี debuff ลดเกราะเวทหรือลดเกราะกายภาพนะครับผมนะอืมเนาะขอ debuff อย่างใดอย่างหนึ่งพอนะครับผมนะไม่ต้องมีสอง debuff เนาะมันก็จะบวก damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะตามนั้นส่วน Sword Skill นะครับผมนะสำหรับ skill แรกเนาะ Sharpness Light Linear นะครับผมนะเอ่อ skill B เนาะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะแบบ strong หลังจากนั้นมันจะ break skill ฝั่งข้ามได้ ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะหลังจากนั้นมันจะเพิ่ม Attack ตัวเองนะครับผมนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เนาะก็คือเราสามารถ stack Attack ตัวเองเนี่ยขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับผมนะตันอยู่ที่สูงสุดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอืมเนาะก็เป็นอะไรที่เยอะดีนะครับผมนะส่วน skill ที่สอง skill A นะครับผมนะ Sharpness เนาะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวแบบ Extra Strong นะครับผมนะอันนี้ไม่มีเอฟเฟกอะไรเพิ่มเติมเนาะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเพิ่ม Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันเนาะเราสามารถใช้ skill B กับ skill A สลับกันได้นะครับผมนะสมมติว่า skill B เราใช้ไปแล้วรอบแรกเพิ่มมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์รอบที่สองถ้าสมมติว่าถ้าเราใช้ skill A เนี่ยสลับมาเป็นใช้ skill A นะมันก็จะเพิ่มเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะไม่ได้เริ่มใหม่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่อย่างใดนะนะครับผมนะอืมเนาะโอเคส่วน skill ที่สามนะครับผมนะเป็น skill Enchant Mode นะครับผมนะ The Trio Future เนาะเป็นการเข้าสู่สถานะ Enchant Mode mana ใช้เพิ่มขึ้น สอง เท่าทุก skill นะครับผมนะเป็นเวลาสาม turn เนาะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะลดเกราะกายภาพฝั่งตรงข้ามลงทุกตัวนะครับผมนะย้ำว่าทุกตัวเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn เนาะอืมนะครับผมนะโอเค ต่อไปนะครับผมนะพอตอน skill เปิด Enchant Mode แล้วนะครับผมนะสำหรับ Incarnate Skill ก็น่าจะเป็นความแรงที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมนะส่วน skill B นะครับผมนะตอนเปิด Enchant Mode เนาะก็เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับผมนะ buff Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ตันสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะโจมตีใส่เป้าเดี่ยว แต่ที่มันเพิ่มมาคือจะเป็นเบรกนะครับผมนะเบรกได้มากขึ้นนะครับผมนะ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะอืมเนาะอันนี้คือเบรกนะครับผมนะเบรกได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า เปอร์นะคือมันเยอะนะครับผมนะเยอะมากเลยแหละนะครับผมนะ ส่วน skill A นะครับผมนะ skill A เนี่ยจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาคือจะเอ่อ buff ความเอ่อความแรงของ skill ขึ้นได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเหมือน Incarnate Skill เลยนะครับผมนะถ้าศัตรูเนี่ยมี debuff ลดเกราะเวทหรือลดเกราะกายภาพอยู่นะครับผมนะ debuff อย่างใดอย่างหนึ่งก็พอนะครับผมนะอืมเนาะโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับ skill นะครับผมนะก็ล้วนๆก็คือตัวเนี้ยเป็น damage นะครับผมนะที่ต้องเล่นกับเอ่อ debuff นะครับผมนะลดเกราะเวทหรือลดเกราะกายภาพนะครับผมนะแล้วมันเป็นตัวที่สามารถ stack attack ตัวเองได้นะครับผมนะเอาง่ายๆแบบนี้เลยแล้วกันเนาะแล้วก็เบรกได้เยอะด้วยนะครับผมนะ Special Partner เนาะสำหรับ Special Partner ตัวนี้จะเป็น East Khan นะครับผมนะก็มันออกมาคู่กันเนาะแต่มันแค่คนละตู้เฉยๆนะครับผมแต่มันออกมาแบบว่า East Khan ออกก่อนเชท่าก็ตามมาต่อนะครับนะเดาไม่ยากนะครับผมนะโอเคสำหรับ Leader Skill เนาะสำหรับ Leader Skill ของเชท่าตัวนี้นะครับผมนะจะเป็นการเพิ่ม Attack ให้ทีม Non Elemental เราทุกตัว ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะถ้าตัวนี้เป็นผู้นำทีมนะแต่ถ้ามันเป็น member นะครับผมนะจะเพิ่มแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับผมนะให้กับทีม Non Elemental เราเนาะโอเค ต่อไป rune นะครับผมนะเดี๋ยวผมมาว่าที่ rune ตัวละครก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ rune ตัวละครนะครับผมจะเป็นการลดการใช้ mana ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ทุก skill นะครับผมนะแบบไม่มี limit turn นะครับผมนะอืมเนาะใส่ สอง เม็ดก็ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับ mana ที่ใช้เนาะ หลังจากนั้นนะครับผมนะมันจะเพิ่ม Attack ให้ตัวเอง หกเปอร์เซ็นต์เมื่อเริ่มต่อสู้เป็นเวลา สอง turn มี สอง เม็ดก็เพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับผมนะอืมเนาะ เอฟเฟกของ rune จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อเจอศัตรูที่เป็น non elemental เท่านั้นนะครับผมนะถ้าสมมติว่าถ้าเอาเชท่าตัวนี้ไปเจอศัตรูตัวอื่น มันจะไม่มีผลนะครับผมนะไม่มีผลนะเออมันจะ มันจะไม่เกิดผลกับธาตุตัวอื่น ยกเว้นธาตุที่เราเจอหรือว่าแพ้ทางหรือชนะทางเท่านั้นนะครับผมนะอืมเนาะเออ ผมอธิบายอย่างนี้ถูกไหมเนี่ยไม่สิต้องบอกว่าเจอธาตุที่ตัวเองชนะทางเท่านั้นนะครับผมนะมันถึงจะเกิดผลนะนะเออต้องบอกงี้นะครับผมนะโอเค โอเคนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ไม่มี rune ตัวละครเนาะ เออสำหรับใครที่ไม่มี rune ตัวละครเนี่ยก็แนะนำใส่เป็นสอง speed สอง Attack นะครับผมนะหรือว่าใส่ speed ไปสามช่องก็ได้นะครับผมนะเพราะว่า speed มันไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นเนาะมันไม่ได้เกินสามร้อยสามสิบนะผมมองว่าใส่ speed สองช่องเนี่ยผมว่า speed มันน่าจะโอเคนะครับผมนะอืมเนาะแล้วก็นี่นะครับผมนะใครมี rune ตัวละครเนี่ยใส่ rune ตัวละครไปเลยก็ได้นะครับผมนะสี่ช่องแม่งไปเลย เร็วดีเอ้ยแรงดีนะครับผมนะไม่ใช่เร็วดีแรงดีนะครับผมนะเพราะว่าตัวละครเป็นเป็นสายเน้น damage นะครับผมนะ ส่วนอาวุธของเชท่าเนาะเดี๋ยวผมมาพามาดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ สำหรับอาวุธของเชท่าอันนี้คืออาวุธของเชท่าเลยนะครับผมนะที่ได้มาจากเอ่อกาชาเนาะเพิ่ม Attack กับ Critical สิบสองเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้สวมใส่นะครับผมแล้วก็เพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ skill Assault หรือ skill A นะครับผมนะแล้วก็เอ่อลดการใช้ mana ลง สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับผู้สวมใส่นะครับผมนะก็คือมันเข้ากับเชท่าหมดทุกอย่างเลยนะครับผมนะประมาณนี้เนาะโอเค มาเดี๋ยวเราจะไปรีวิวตัวละครกันนะครับผมนะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวกันในด่านนี้นะครับผมนะซึ่งด่านนี้ผมก็บอกตามตรงว่ายังไม่ได้ลงเลยนะครับผมนะเนี่ยลงไปแค่นี้แหละนะครับผมนะ ยังไม่ได้ไต่แต้มเลยนะครับผมนะมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยกันนะครับผมนะสำหรับทีมที่ผมเอาไปก็จะเป็นประมาณนี้เนาะให้เชท่าเป็นผู้นำทีมนะครับผมนะอืมมันเพิ่ม Attack ให้กับทีม Not Elemental เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ แล้วก็ตัวที่เหลือก็จะเป็นตัว sup นะครับผมนะอืมแล้วก็เอาอิชคานเข้ามาเพราะว่าเอามา Active Link นะครับผมนะอืมเอามา Active Link อย่างที่บอกเนาะว่า ในรหัสผมเนี่ย <laughs> มันไม่มีอิชคาน Non Elemental ผมก็เลยต้องใส่อิชคานสุดเก่าเข้ามานะครับผมนะอืมโอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า นะครับผมนะ ดูสิตัวละครใหม่แม่นานๆทีจะได้นะตัวละครใหม่
始める。
เอาคูณสองออกไปเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปนะ โอเคมาเออ
敵の芯を削りましょう。
Kirito ไป
悪いな、勝たせてもらう。
ไม่มีอะไรนะ Kirito ผมจะให้มันลดเกาะนะครับผมนะ
これでどうだ。
โอเค Alice เอามา buff นะครับผมนะเอาเน้น
お前たちを援護。
เน้น buff เน้น buff เราเน้นให้เชท่านะครับผมนะ Eugeo buff attack
強化するよ。
นี่ นี่เชท่ายังไม่ได้ทำอะไรนะ attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะ
始める。
Enchant Mode ของเชท่านะครับผมนะอย่างที่บอกเนาะพอเข้าสู่สถานะ Enchant Mode มันจะลดเกราะฝั่งตรงข้ามลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแต่เนื่องจากว่าเมื่อกี้มันมี Kirito ตีแล้วไงมันลดเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะมันก็เลย เออมันก็เลยไม่ไม่มีอะไรนะครับผม เออเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill ของเชท่า skill B กันแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ skill B ของเชท่านะครับผมนะมันจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นมันจะ break skill ฝั่งตรงข้ามได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอ่าเนาะโอ้แต่อันนี้เบรกได้ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะนะครับผมนะอืมเนาะ หลังจากนั้นนะครับผมนะมันจะเพิ่ม Attack ตัวเองอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอืมไป ปึ๊บเห็นไหมเพิ่ม Attack ตัวเองเป็น สามสิบเปอร์นะอันนี้คือตันแล้วนะครับผมนะ ก็แทงไป ปึ๊บโอเค เราไม่ต้องดู damage สำหรับ skill B เนาะเพราะมันเอามาเบรกเฉยๆ Alice ไม่มีอะไร buff ไป
お前たちを援護し。
ต่อไปเดี๋ยวเราใช้ Incarnate กันนะครับผมนะโอ้แต่เชท่าไปอยู่ตั้งนู่นเลยนะอยู่ตั้งไกล
強化するよ。
อย่างที่บอกว่าตัวละครเชท่าเนี่ยมัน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 ช้านะครับผมนะมัน
お前たちを援護し。
มันใส่ speed เนี่ยผมมองว่าโอเคสุดนะครับผมนะ
お前たちを援護し。
โอเคมา เราเบรกทันอยู่แล้วเราไม่ต้องกลัวนะครับผมนะ Kirito ไปอยู่หลังไป โอเคไป buff ไม่ต้อง buff แล้วมั้ง ไม่ต้อง buff แล้วมั้งตีไปเถอะ ฝากมาหน่อยฝากรอยแผล
受けてみろ。
ปุ๊บโอเค เดี๋ยวเรามาดู Incarnate Skill ของเชท่ากันนะครับผมนะ Incarnate Skill ของเชท่าอย่างที่บอกเนาะจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นมันจะเพิ่ม damage ให้ Incarnate อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าศัตรูมีลดเกราะเวทหรือลดเกราะกายภาพอยู่นะครับผมนะซึ่งอันนี้มันมีลดเกราะกายภาพอยู่นะครับผมนะอ่าเห็นไหมเนาะไปลุยนะครับผมนะ แต่ผมชอบเอฟเฟกต์ของเชท่า
守りたいものを見つけた。行く。
ตัวละครตัวนี้นะตอน Incarnate มันอะผมมองว่าเออดีนะ มันเท่ดี เพราะปกติส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครคือเขาจะใช้แบบว่าดาบตีโอ้สองแสนสามนะเอาเรื่องนะครับผมนะ
覚悟。終わっ
เอ้ยสองแสนสามเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่แต่มันเป็นตัวละครโบนัสของ
私に続いて。
ああ、
อีเวนต์นี้นะ
全力でいくぜ。
ว่างได้
外しはしない。
โอเคส่วน skill A นะครับผมนะมันจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมนะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเพิ่ม damage อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับผมนะถ้าศัตรูมีลดเกราะเวทหรือลดเกราะกายภาพอยู่นะครับผมนะแต่เอฟเฟกต์ไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมาก็ต่อเมื่อตอนเปิด Enchant Mode เท่านั้นนะครับผมนะอืมเนาะ Kirito ไม่มีอะไรนะครับผมนะรอบนี้ไม่ต้องมาเป็นพระเอก
畳みかけるぞ。
はっ、
ปึ๊บอ่าเห็นไหมเพิ่ม attack ตัวเอง เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะแต่มันตันอยู่แล้วนะครับผมนะ
行く。はっ、
โอเค เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผมนะ
これでどうだ。
Kirito นี่อย่าให้มันออกนอกลู่นอกทางมากนะครับผมนะเดี๋ยวมันจะเกินหน้าเกินตาไปหน่อย
一斉に一緒に。
ไอ้ Kirito เนี่ย
はあ。
โอเค โอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดู Active Link กันนะครับผมนะ
今だ、どんどん攻撃しよう。
โอเคไปลุยนะครับผมนะ
そこ。
อืม อืม โอเค Kirito ลุยนะครับผมนะ ลดเกาะลดเกาะกายภาพไปก่อนเออจะได้แรงๆต่อไปผมเอาอิชคานออกมาแล้วนะครับผมนะ
これでどうだ。
ไปล่น turn อย่างที่บอกนะครับผมนะว่าตัวละครสองตัวนี้มันเป็น Active Link ด้วยกันนะครับผมนะแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดเนาะ ต้องใช้กับ อิชคาน Non Elemental นะครับผมนะมันถึงจะได้โบนัสสองส่วนเนาะก็คือโบนัสส่วน Special Partner โบนัสส่วนแรกอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นโบนัสธาตุนะครับผมนะที่จะได้มาเนาะส่วนอาวุธตรงเอาเออส่งส่วนอะไรนะเอ่อโบนัสตรงอาวุธเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะครับผมนะเพราะว่ามันมันใช้อาวุธคนละแบบนะอิชคานใช้หมัดนะครับผมนะส่วนเชท่าใช้ rapier นะครับผมนะ เห็นไหม โอเค
私に続いて。
俺様が続くぜ。
ไปลุยนะครับผมนะเราจะใช้ skill A กันเนาะ
面白くなってきやがった。
เห็นไหมอิชคานมันก็มีเพิ่ม Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเออเนาะ มันก็คล้ายๆกันแหละสองตัวเนี้ย
はあ、
แหม
行く。
โอเค
決めるぜ。
ต่อยต่อยเออ มาแล้วนี่อืม Active Link โห โคตรจะเท่อ่า โคตรจะเท่โคตรจะอันตราย มา เอ้ยไอตัวนี้หน่อยดิมาหน่อยมาหน่อยเออมาหน่อยดิ เดี๋ยวไม่ต้องละตีเลย อืม โอเค โดนโซ่ใครโดนโซ่ตวนวะ อ๋อไอ้นี่ไอ้นี่โดนไอ้อิสคานโดนเพราะว่ามันเป็นธาตุอื่นนะนะมันก็เลยโดนสถานะพิเศษไปนะครับผมนะ โอเค มึงนะ เอ๊ะทำไมมันมาเป็นอย่างนี้วะ
始める。
อยากปิดด้วยเนี่ย ทิกลิงก์สักหน่อย อืม แล้วมึงอะ อ่าเอานี่แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละไปตีไป
はっ。
ไม่ใช่ว่าตีแล้วตายนี่ผมเบอร์เลยนะ เออต้องงี้นะครับผมนะมาปิดท้ายด้วย Active Link กันนะครับผมนะ อืม
私に続いて。
俺様が続くぜ。
ลุยยังไงก็ตายนะครับผมนะ
面白くなってきやがった。
นี่โซ่ตัวไม่มีผลถ้าอยู่ใน Active Link นะครับผมนะ
はあ、行く。
ก็มาดีครับเออ
決めるぜ。
เออ เรียบร้อยนะครับผมนะจบไปแล้วสำหรับเชท่าเนาะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะไม่ไม่ได้ชอบในเรื่องนะหมายถึงว่าชอบในเออเกมนะครับผมนะเออชอบในเกมนะเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ผมว่ามันโอเค
なかなかやりますね。もっと切りたい。
นะครับผมนะแปลกตาดีแปลกตาดี นะครับผมนะ ใช้ได้ใช้ได้ชอบดีนะครับผมนะใครมีแต่ผมแนะนำให้ปั้นได้นะมันเป็นตัวละคร damage ของ non elemental นะครับผมนะใช้ได้นะครับผมนะสำหรับตัวละครตัวนี้
任務完了。
แนะนำเลยเนาะโอเคนะครับผมนะประมาณนี้เนาะสำหรับเชท่านะครับผมนะรวมๆเลยเนี่ยคือมันเป็นตัวที่ เอ่อมันเป็นตัว damage หลักในทีมได้เลยนะครับผมนะสำหรับเชท่าตัวละครตัวนี้เนาะแต่เสียดายที่ผมไม่มีหินพอที่จะปั้นมันขึ้นเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมนะเสียดายจริงๆแล้วก็ไม่มีอีกอย่างนึงคือไม่มีอิสคาน non elemental ด้วย ผมไม่ได้มานะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะได้เชท่ามาตัวเดียวก็โอเคแล้วแหละนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะคลิปหน้านะครับผมนะจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยไว้รอติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผมนะก็อาจจะลงคลิปแบบว่าวันเว้นวันนะครับผมนะหรือว่าบางวันก็คือลงคลิปติดต่อกันนะครับผมนะเออผมจะลงแบบว่าไม่ไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่นะถ้าว่างก็มาทำนะครับผมนะไม่ว่างก็ จะปล่อยผ่านนะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ปล่อยเกินสองวันนะครับผมนะสองวันคือเต็มที่แล้วนะครับผมนะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาทำต่อนะครับผมนะโอเคประมาณนี้แหละนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันครับฝันดีนะครับทุกคน